มาคนหลักก็ไปหมดกระเบื้องคนนอนเนาะกลางคืนคนบ่ได้สิสู้ออกได้คนบ่เคยอยู่ข่อยย้านน่ะ
เออ โดยโดย
อืมบ่แม่นถิ่นข่อยเนาะ
แม่น
มันยังติ้งแงดก็ก็ใครที่มีมาแล้วผมมันนอนเผาเฮือน้
โอ แม่นแม่นแม่น
ย้านได้ล่ะมันมันหมดเด้
โอ
กับเวลาเจ้าไป้ขายเครื่องขายหยังก็คักเด้นี่
โดยโดยเนาะเออ
แม่น
เอื้อยเอื้อยเหงาๆสิ
มาเด้อของกินของอยู่เด้อเนาะคืออยู่ได้
<laughs> บ้านนี่ก็
<laughs> อย่างเนาะ
แล้วก็แม่ แม่เราก็ถามว่า
เออบ่เขาถามได้บ่เคยมาถามว่านี่เป็นมือจะได้เมื่อนี่ถาม
ดินเจ้าบ่ เพิ่นก็ตอบว่าแม่น
อื
กัน
มดีแล้วจังได๋หลายคู่หลายคนก็เห็นเจ้าปลูกเรือนปลูกซานจังได๋เพิ่นก็หาเงินหาคำออกมาได้นี่นะ
โดย
กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้เนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องพี่รับพ่อแม่พี่น้องเนาะน้องอ่าที่อ่าลุงเฮิมเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ทางน้องเพิ่นนั่นล่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าชื่อหยังเนาะสาวนวลก็ลืมชื่อเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจำบ่ค่อยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยกลับมานี่ก็ทางอ่าสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะถือว่าครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นทางผ่านหรือว่าทางอ่าไปบ้านน้องเมย์เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าไปบ้านน้องเมย์น้องไม้เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสาวนวลก็สิแวะดินน้ำน้องเพิ่นซะก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก่อนไปหาน้องเมย์น้องไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็ก่อนอื่นก็สาวนวลฝากนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุคนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลนี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อมีกำลังใจสู้ต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยจังใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ
เล่นยากเด้อเออบ่ว่าชูจังนั้นก็ยังโดนน้ำบ่ได้
แต่ว่าเวียนมาพ่อแม่พี่น้องทางผ่านเนาะ
เออเพิ่นถนัดแบบนั้น
เอ้อมีหยังกันเด้พ่อ
อาจจะลองเบิ่งดูจะถนัดแบบใดหั่นน่ะ
เออชนะไปได้มึงก็ลงตี
สบายดีเด้อทางนี้เด้อ
อ่าโอ้ทางสาวนวลเพิ่นเลยสบายดีเด้
โดย สบายดีเช่นกันสบายดีทางวาทาเด้อ
อ
เออ
อ
จะต้องดึงซื่อืๆลูกดึงซื่อๆ
ม
แพงได้น้องมันเป็นหมื่นก็ได้
อื
หมื่นหนึ่งก็ได้นี่เอื้อยนั่นเนาะยาวๆเนาะ
ม
คือบ่ขึ้นขึ้นไปสูบเด้ออีล่ะ
อ๋อ เบิ่งดูหาข่อยอันลองๆดูเบิ่งสั่งเข้าคนคือสิขึ้น
อืมสบายดีทั้งแม่เด้
โดยโดยสวัสดีค่ะ
อ เฮ็ดหยังเด้นะ
เออที่เรื่องข่าวทางคนงานนี่แหละนะ
อ
มาปูกืระเบื้องเนี่ยยังแสจักก็สิโจไปเมื่อใด
ม โดย
อืมแสเมียนอยู่หันอยู่
โอ้เพิ่นเฮ็ดได้หลายมื้อแล้ว
โดย โอ้ยเป็นเดือนแล้วป่ะนางเดือนแล้วป่ะ
มื้อนี้คือ โอ้ มื้อนี้คือ
ห้องน้ำในเดือนแล้ว
ทางสร้างเพิ่นสิมามุง
เดือนแม่ในบ้านหาเดี๋ยวซื้อทั้งทีแล้วเลย
อื ม
อีหล่าเวลาสร้างเพิ่น
ก็เลยสินึ่งข้าว
โดย
รอเพิ่นเนาะ
อุ่นข้าวเย็นกินเลยล่ะแต่ถ้าเขาได้นึ่งข้าวใหม่ตัวนี้
อ้าว ยังบ่ได้กินข้าวเช้าบ่
กินแล้วล่ะอุ่นข้าวเย็นกิ้นอุ่นหลายหนึ่งหลายก็สิได้ค่ะมันเสียได้ล่ะ
โอ โดยโดยแม่นแม่นแม่น
มันบ่ได้ อืม
เออ ทางน้องเพิ่นก็สูบน้ำไว้เนาะอันนี้
ได้แล้วใหญ่แล้ว
อืม
ได้พาละค่ะไปเบิ่งเรื่องของน้ำเจ้าน่ะ
โอ้แดดแก่แล้วเนาะเอ้ยเนาะ
แดดแล้วนางเนาะอืมนางกัน
อ่า
สิซักเครื่องซัก
สร้างเพิ่นก็มาสวยเนาะ เพิ่นคือบ่พาวเฮ็ดแต่เช้าๆเป็นคนบ้านใดเอ่ย
เออบ่ฮู้ คนมือกำบ้านเจ้าเองนั่นแหละ
อ้าวซั่นบ่
เบาลี่เบาหยังหั้นเด้บ่หลายหั้นเด้
โอ้เพิ่นมาแต่บ้าน
ข้างเฮือนบึ้มบ่
ก็จั่งแม่นหั้นแหละถ้าอยู่ไกลเนาะ
เออ จะมีม้าจะบ่มีม้าคนหลักก็ไปหมดกระเบื้องคนนอนเนาะกลางคืนคนบ่ได้จะสู้ออกได้คนบ่เคยอยู่ข่อยย้านน่ะ
เออ โดยโดย
อืมบ่แม่นถิ่นข่อยเนาะ
แม่น
มันยังติ้งอย่างเงี้ยเขาก็ใครที่มีม้าแล้วผมมันนอนเผาเฮือน้
โอ แม่นแม่นแม่น
ย้านได้ล่ะฮู้อยู่ว่าในเมืองบ้านเขาใหญ่ได้
อื ม
ในบ้านน่ะคนก็ตายนะคนตายขาวๆนะ
มื้อนี้บ่
แต่ว่านนี่ค่ะตายว่าน
โอ้ เป็นหยังน่ะ
เฒ่าแล้วล่ะ
โอ้คนเฒ่าคนแก่ เบิดอายุเพิ่นแหละ โอ้ปูกระเบื้องนำบ่เอื้อย
โดยกระเบื้องและ
เออ เออๆๆๆ ถือว่ามีข่าวมามีแต่เฮ็ดห้องน้ำให้ เรือนชานลานแป้นยังบ่ได้มีข่าวดีบ่
ไปถามปู่ปาเด้อ
โอ
ปาเมื่อวานนี้ว่า
้
ไปสั่งเสาว่ะ
โอ
เด้อถามปู่ปาเด้อ
้แต่แม่บ่รู้
โดยเออแม่อยู่เฮือนเด้
โอ
มีแต่มอบ้ให้เขาแหละเนาะของเขาเนาะ
โดย
เอื้อยก็ชำบ่ยุนน้องซื่อๆ
อื
อืม
ม
จำว่าชื่อเขาชื่อเขา
ถ้าเว้าง่ายๆก็คือทางผู้ใหญ่เพิ่นได้เฮ็ดให้ทางน้องปูปลา
โดย บ่บ่เกี่ยวดอกแต่ว่าที่ว่าคนที่ว่า อันนั้นเขาก็ว่ามีแต่ของปู่ป้าเออก็บ่ว่าหยังก็ลูกเขาคือเก่านะนาง
แม่นแม่นแม่น
เออเพิ่นชื่อเพิ่นเนาะเออถามปู่ป้า
ของลูกกับของแม่คือกันหั้นแหละ
ไปใส่กับปู่ป้าข่อยบ่อยากสู่ไปดอกเนาะข้อยก็แรงง่ายเนาะ
โดย
อืมโยมน้ำคนงานนี่เฮ็ดเพื่อสิห้องน้ำนี่แล้วนี่ไม้หนีบนี่พูน
อื
แตกมาเลยนี่
ม
อืมโยมน้ำนี่นาง
เพื่อสิแล้วเนาะ
โดยนางเออ ก็ได้ยินว่า
สูบให้เพิ่นทางสร้างเพิ่นบ่ได้สูบเองบ่
ได้ยิน เด้อนางเขาส่งมาว่า สิบห้าต้นบ่หรือว่าสิบหกต้นน่ะนางสาวน่ะ
โอ้เสาบ่โอ้สิบห้าต้น
โดยล่ะแล้วยินอยู่ปู่ปาถามปู่ปาเด้อปู่ปาไปสั่งวานนี่
โอ้
ต้องถามน้องปู่ปา
โดยโดย
วาสนาก็มันบ่จะปานได้ดอกวาสนาน่ะ
โดย
มันคนบ่จะปากได้นาง
อืมอือ
อันนี้เขาใหญ่แล้วฉลาดความเว้าแด
ๆโดยอะสิถาม
โดยนางสบายดีล่ะสบายดีเออสิดึงข่าวทาเขาแหละล่ะ
เพิ่นสินึ่งข้าวนึ่งน้ำ
เรื่องข่าวถาสร้างบ่
ต้องได้มา มาปูกระเบื้องนี่ล่ะเออ
อืม
จะน้อยคนโจมไปแล้วแล้วฮะอืมคอยก็
<laughs>
จมได้บ่ได้บ่
เออพาขุดกระปอกกระปูกินเนาะเถื่อๆอยู่ไหหน้าบ่เนาะเพิ่นก็บ่มีหยังกินเพิ่นก็ไปแหละนาง
โอ้ตั้งเที่ยก็บ่ได้อยู่เรือน โดย
โดย
ตอนแรกมาเพิ่นจุเขาบ่าวบุญบ่าวจันมาเนาะนั่นนี่
นะซะเนาะ
โดยโดยอะไปถามทางน้องปูปลาเพิ่นก่อนค่ะ
โดยโดยถามน้องก่อนว่าแนวใด
เออพ่อพี่น้องผู้มีกระบอกกระเบื้องปูห้องน้ำอีกเนาะ
สิแล้วแล้วนาง
เออโอ้ได้ดอกใหม่อีกเนาะนี่โอ้ดอกเด็กอีกนี่
โดยนางได้รอ
คัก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 งามได้
สนใจบ่สาวนวล
สนใจอยู่ได้ข่อยนะ
ได้บ่
สี่พันสี่พันได้นาง
อยู่ไกล แน่นี่
<laughs> ฮะเท่าไหร่ก็
ฮะ
สี่นั่นพันปลายอยู่แล้ว
บ
สี่พันปลาย่โอ
สี่พันปลายบ่
เอื้อยอันเหยาๆคนอยู่สลัดชื่อเอื้อยเด้
้ อื
โทรมาแล้วเอาให้ผู้
ม
เออ
ผู้บึ้มนี่ซื้อให้
ถือว่าเอื้อยอันไปซื้อเอง
บ่เขาซื้อมาให้
โอ
เขาโอนเงินมาแล้วก็ให้เพิ่นซื้อให้
้ โอ
โดย
จะได้พอได้แก้พื้นนี่ล่ะ
้
สำบายแล้วเนาะ
ก็ก็แก้
อ
เอ้ยเฮือนเนาะบัดนี้เนาะ
เออแก้น้ำแก้ในได้ล่ะบัดนั้นมันหมดเด้
ืม โอ
กับเวลาเจ้าไป้ขายเครื่องขายหยังก็คักเด้นี่
โดยโดยเนาะเออ
แม่น
เอื้อยเอื้อยเหยาๆสิ
มาเด้อของกินของอยู่เด้อเนาะคืออยู่ได้
<laughs> ว่าลูก
<laughs>
เนาะ
อ๋อ
ผ้าห่มนี่เนาะ
อย่างเนาะ
มาบัดนี้ผู้เครื่องปลูกของผังรอหัวรอแค่
บ่ของเอื้อยนางของพี่อยู่
เออ โดยสบายดีอีกรอบหนึงอืม
นั่งนั่งขึ้นมาจะเจอใส่แม่ เนี่ยเนาะ
แม่นเสียงอันย้อน
สะท้อนแสงอยากมืดๆหน่อยนึงก็บ่เป็นหยังดอกผู้งามอยู่อ่า
<laughs>
<laughs> กินข้าวเลยล่ะ
อือ
กินแล้ว
โดย
ได้หยังกินข้าวมื้อ
อืม
ปิ้งไก่บ่าวเตียงซื้อมาให้เมื่อคืนนี้
โอ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ใหญ่ไว้ล่ะ
้ปิ้งไก่ซิโนบ่
บ่ใหญ่ปานใด
จะเป็นปิ้งไก่ซิโนบ่
บ่ใหญ่ปานใด
โดย
โอ้กินข้าวแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าโตะ
ปิ้งไก่ใหญ่เซโนเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะแต่เช้ามานี่
มื้อเช้าล้างถ้วย
ล้างถ้วย
แหน่ <laughs> ล้างถ้วย
เออล้างถ้วยล้างบวง
อ๋อทานก็แตกหลาบหลาบเนาะทางนี้
แต่ได้ละทาน
อืม
คักนี่
ตู้เขาเจ้าขายในบ้านมันแตกยามัน
อันต้นม่วงนี่ปลูกตอนไหนนี่ล่ะ
มื้อ มื้อซืนนี้
คือซื่นคักแท้เนาะ
แม่น
แม่น
เออมา
คักเนาะสมุกเนาะ
บัดนี้หั้นประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์มาจนดอกออกเลยจังนี่ <laughs> เนาะมันซื่นเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> ว่าช่วงนี้อั่นต้นม่วงมันเป็นโรคได้เด้เนาะอีหล่ะ
โดย
คือบ่เอาโตมันเป็นโรคโลดล่ะมันสิได้กินหมาก
อืม
ก็เลยเป็นหมาไว้ติ
ไว
จะได้กินไวว่าติ
เออ
อาโตะ
แม่น
นอนม่วนอยู่บ่อีหล่ะนอนอยู่กระท่อมน้อย
ม่วน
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 โดย
โอ
อืม้
เซาแล้วบ่เป็นหวัดเป็นไอเพิ่น
บ่ได้ร้อนบ่
ไคแหน่แล้ว
อืมไคแน่แล้วเนาะ
เออ
อืม
อาอ้าวดีแล้ว
ร้อนอยู่บ่อีหล่ะนอน
บ่
บ่ได้ร้อน
โดย
บ่ได้คิดย้าน
อืม
อืม
บ่เดี๋ยวนี้
บ่
อืมไคแน่แล้วเนาะ
แต่ก่อนย้านบ่แต่ก่อน
ย้านอยู่
อื
<laughs>
ม
บัดนี้คือบ่ย้านแล้วเนาะ
โดย โดย
โดย
อา
อยู่ไปเรื่อยๆเขาก็สิเขาไปถ่ายข้างในเลยล่ะ
อื
อืม
มคือว่าได้ยินข่าวดีบ่อีหล่ะ
โดย
อาคือว่าอั่นทางแม่เจ้าเว้าว่าเพิ่นพาไปเบิ่งเสาบ่เมื่อวานนี้
วันนี้
วานนี้บ่
คือว่าผู้เพิ่นสั่งเสาบ่หรือยัง
ใช่ได้ล่ะ
อ๋
อื
มื้อวาน
อ
ม
นี้ไปซื้ออันน่ะ ฟิตกับกะโหล
อืมเจ้าบ่เลือกเองน่ะลูก
โดย
โอ้จักสีงามแน่เนาะ
<laughs> สีหยังเด้น่ะเนาะกระเบื้องเพิ่น
สีหยังอีหล่ะน่ะ
กระโดเพิ่นน่ะ
เอาจักสี่
อันนี้ไปจักกันเพิ่นเว้าย่อๆแล้วบ่
ลืม
อืม
<laughs>
เพิ่นเอามื้อคืนนี้บ่
อืมเคยได้ยินแม่เจ้าว่าอั่นเงินเสียบ่ลูก
โดย
เงินผู้ใดลูก
เงินน้อง
เงินน้องเจ้า
โดย
ไปป่าไปไส
เสีย เสียเท่าใดลูก
จักก็ว่าแสนหนึ่ง
อ้า
อ
อืม
โต
ืม
อ๋อ
บ่แม่นนอนไห้อยู่บ่ <laughs> เสียเมื่อวานนี้บ่อีหล่ะ
โดย
อืมเสียเมื่อวานนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ้าเพิ่นไปลิ้นไสแหน่ลูกเมื่อวานนี้
แถวนี้
บ่หาบ่ได้ไปไกล
แล้วก็ไปเอามันเน็บเอาเน็บใส่ส่ง
อืมบ่
คันเน็บใส่ส่งแล้วไปนำลุงเหิมแล้วจุเฮาเลาะหันเลาะนี่มันก็เหี้ย
โอ
บางทีเรา
้
นิบใส่หัวส่งนะสมมุติว่าถากคือแบบมันลักเหี้ยเนาะอีหล่ะเนาะ
โดย
ย่างไป
บางที
โดย
ย่างมาเนาะ
มันพับขึ้นเด้
เออบ่ได้ใส่
อืม
อืม
ถุงส่งบ่
บ่ส่ง
ถุงส่ง
ประวัติ
ว่าบ่มีถุง
บ่มี
เรื่องนี้หาบ่ทาสอนได้เลยเนาะประวัติแต่กี้เงินเราเหียเป็นพันสำนวนเลย
เออ แต่ยังน้อยนะยังน้อยมักนิบใส่หัวส่งนะสาวนวล
อืม
เออแม่นเลยล่ะ
แม่น
เสียเนาะ
เพราะว่ามันมักบางทีเราลืมนะดึงส่งหยังขึ้นบัด
ฉันเสียชีพก็ได้หนึ่งแสนหนึ่งป้าตู้
อืม
มันตกออกเนาะ
เสียดายล่ะเอ้ยเลียวไม่ใช่ก็บ่เห็น
แม่นแม่น
โอ้เงินแสนหนึ่งเนาะซั่วสิหาได้เดะ
แล้วแล้วแม่ซื้อปลาแดกเป็นนัวแล้วเนาะกินแน่นอน
อืมแล้วสร้างเพิ่นมาช่วงจักโมงซะนี่น่ะ
ประมาณสิบสองโมง
โอ้จะเถื่อกับบ่ายโมงได้กลัวกัน
โอ
อื้ม
เพิ่นมาไกลเด้สามมุก
บ่ายโมงสามโมงก็มา
โดย
บ้านเราพู้นใด
เพราะว่าเพิ่นก็ไปแวะ
อ๋อ
ได้ห้องน้ำนี่
ถ่ายคลิปแหน่
เพิ่นก็ไปพุ่นไปพี้เนาะ
เดือนหนึ่งเลยได้ล่ะ
อืม
อืมอือๆ
เดือนหนึ่งแล้ว
เดือนหนึ่งแล้ว
โดย
<laughs> ค่อยเป็นค่อยไป
<laughs> โดย
ต่อไปเรื่อยๆเนาะ
ใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ใช้แม่น
เออ
อืม
อาโตะ
ดินอันนี้เพิ่น
แดดมันก็บ่ไหวดอกล่ะ
ซื้อเบิดบ่อีหล่ะดินทางของใกล้ของเจ้านี่
โดย
แดดแบบนี้
โดย
เพิ่นขายคือกันเป็นดอก
โอ้ยบ่ว่าดอกบ่อยากงามก็
อืมแต่ละมื้อเด้ทางอีหล่าไปหากินหาอยู่บ่
เออก็งามหนึ่งกันแล้วเนาะ แดดสิตายก็เบิ่งแน่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไป
ล่ะ
โดยยังบ่รู้หม้องไป
อืม
เพิ่นหล่อเนาะหล่อนะงามคือกัน
อื ม คือว่าทางแม่ก็เตรียมนึ่งข้าวนึ่งน้ำรอไว้ท่าทาง
บ่หน้าตาคือกัน
โดย
เออคือกันได้
อ๋อคือว่ามื้อเช้านี้อุ่นข้าวเย็นบ่อีหล่ะ
เวลาแค่ก็คือ
บ่
โดย
อันว่า
แม่เราอุ่นข้าวเย็นเรา
อืม
โดยโดย
ล้างถ้วย
ได้เห็นในคลิปคือว่าเจ้าเป็นหมอดูหมอเราบ่
อื ม
โดย
อืมอือๆๆอาเนาะ
หมอดูแบบว่าตรงๆอย่างนี้นะ ที่ทางที่มีไปมื้อหน้าอยู่บ่นี่
คือว่าอั่นไผสามารถเยี่ยมเจ้าแต่ละมื้ออีหล่ะ
เออหน้าตาคือกัน
บ่าวเหิม
หาเนี่ย
อืมมีแต่ลุงเหิมบ่
เมื่อวานนี้มีลุงเหิม มีบ่าวเตียง
โอ้พ่อแม่พี่น้องบ่เห็นหั้นนะ
แล้วก็ บ่าวบุญ
โดย
บ้านป่า
อืม
แล้วก็บ่าวบัว
รู้สึกว่ามาบัดนี้
โดยโดย
หน้าคือขาวอ่องป่องว่าชมพู
คือว่าหลายผู้หลายคนเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะ
โดย
ดีใจบ่ซะได้ยินข่าวดีอันที่ว่าเพิ่นเสนอมาน่ะอีหล่ะ
ดีใจ
เออเสาจักต้นน่ะ
แม่นเพราะว่าเจอมื้อนั้นหาแบบว่าขี่ไปโทรศัพท์
คือว่าสิบหกบ่หรือสิบเจ็ดนี่แหละ
เราว่าถ้าบ่งามข้อยบ่ได้ผัวหรอก
อื มดีใจเนาะ
โดย
สิได้เรือนหลังใหม่คือหมู่แล
โดย
เออเออๆๆคิดว่าสิปลูกมุมใดเด้นี่ใกล้ห้องน้ำบ่
ลุงเหิมว่าโดย ห้องน้ำเป็นทางหลัง ลุงเหิมเว้า
อืมถือว่าย้อนย้อนออกมาหน่อยหนึ่งเนาะ
พอตากับปลามุกคือ
โดย
อืมอืมๆๆดีใจนำ
บ่เห็น
บ่
เด้ออีหล่าเด้อ
โดย ปีนทางหน้ามาพี้เฮ็ดประตูทางนี้
โอ้เห็นประตูทางนี้อวยทางนี้
โอ้ยนี่บ่แม่น
แค่แบบ
โอ้ร้านค้าทางนี้บ่เลยล่ะ
โด
อืม เอ้า คือบ่ปีนออกทางพุ่นนี่ล่ะ พู้ปากทางทางน่ะ ทางเอื้อยเข้ามาพู้
ปีนทางนั้นน่ะมันอันนั้น เพราะว่าถ้าเรือนมันตันทางนั้นมันก็เข้ายาก
อืม เพิ่นเด้อพู้พี่น้องพู้มุมมันบ่อนห้องน้ำเพิ่นเนาะ อันนั้นคือประตูห้องน้ำ
โดย
แต่บัดนี้น่ะเพิ่นสิปิ้นหน้ามาพี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เออ เฮ็ดทางใดก็ได้ดอกอีหล่าเอ้ย เพราะว่าเรือนเจ้าดินเจ้ามันกว้างอยู่ จักหน่อยก็หลายผู้หลายคนเจือออกมานี่ก็ ฮ้วย อบอุ่นแหน่เนาะล่ะเนาะ
โดย มื้อจักหลายมื้อแล้วเขาค้างน้ำไว้ทางพู้นลุงเหิมเพิ่นสิเอาคนมาอยู่ข้างนั้นแหน่
คืออาจารย์อบุญดึงไปดึงมาเออระวังมีหัวมีบอลนะ
เอ้าแม่นบ่
โดย
เออบุญ
บ้านใดอีหล่ะ
ดงพุง
โอ้ มาแต่ลงพุงพู้นน่ะ
โดย
ถือว่าไกลพอสมควรเนาะ
โดย
เจ้าก็รู้บ่บ้านดงพุงทางใด
ทางสิโน
ทางเซโน
โดย ไปนำลุงเหิม
เออ เคยไปอยู่
โดย
อ่า รู้จักบ่ซะน้องสายไหม
ฮะ
เจ้ารู้จักน้องสายไหมอยู่บ่
บ่
อ่า บ้านน้องสายไหมก็อยู่บ้านดงพุงหั้นล่ะ
โดย
อืม ไผสิอยู่ใกล้เจ้านี่ ดินทางหลังนี่
บ่รู้คือกัน
อืม บ่รู้เนาะ แต่ว่าไปมีเจ้าของหมดแล้วทีบนี่เนาะ
โดย เห็นเพิ่นมากวนมัน
เออ เออๆ เห็นแต่เพิ่นมากนมัน
โดย แล้วก็แม่ แม่เราก็ถามว่าดินเจ้าบ่ เพิ่นก็ตอบว่าแม่น
อืม ดีแล้ว จักหน่อยหลายผู้หลายคนก็เห็นเจ้าปลูกเรือนปลูกซาน จักหน่อยเพิ่นก็หาเงินหาคำออกมาได้นี่นะ
โดย
อืม เสียทีแหล้วบ่อนนั่นเก็บเมี้ยนเจ้ายังร้อนแดดอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่า อดเอา จักหน่อยก็มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆดอก
โดย
อืม จั่งใดก็ดีใจนำหั้นแหละ
โดย
กันน้ำบ่เล่กันบ่
<laughs>
บ่แล้วเนาะคนคือกันบ่เล่กัน
อา อันนี้หมาเจ้าน้อยละอันนี้
โดย
อืม หมาเจ้าเลี้ยงไว้จักโต
สาม
สามโต
โดย
โอ้ เจ้าไปหลิ้นไปเที่ยวไสซะมีหมู่บ่อยู่บ้านนี้น่ะอีหล่ะ
มีสองคน
มีสองคน
โดย
ที่ อ่า มาแต่ทางพู้นแหละมาอยู่นี่หั้นก็รู้จักสองคน
โดย
เออ เพิ่นเข้าโรงเรียนบ่
โดย
อืม ตอนนี้มื้อนี้คือหยุด
โดย มื้อนี้วันเสาร์
เออ สิได้ไปหลิ้นนำกันอยู่บ่
ไปอยู่
เออ <laughs> ไปแถวใกล้นี่แหละเนาะ
โดย
เออ จักหน่อยว่าสายบุญเพิ่นมาบัด อ้าว ฮ้องหาบ่เห็นอีแท้
อืม
เออ ก็คือว่าทางนี้ก็คือทางเจ้าก็ยังบ่คุ้นบ่เคยเนาะอีหล่าเนาะ
โดย
จะไปแฉะๆซำๆเด้ออีหล่าเด้อ
โดย
ย้านเดะ บ่แม่นถิ่นเรา เราอยู่หลายปีเรารู้คนเราจั่งสามารถแบบไปนี่ไปหั้นได้ อย่าไปค่ำมามืดเด้อ
โดย โดย
เออ
เคยเห็นก่อนแล้วเนาะ
เราก็บ่รู้ว่ามันเป็นแบบใด เรายังบ่คุ้นเคย หากินหาอยู่ก็คือสิยากอยู่เดะเนาะล่ะเนาะ บ่จักเนาะ
โดย ยังบ่รู้
อืม ถ้ายามฝนยามหยังก็แบบไปหาเห็ดบ่ ไปหาหน่อไม้บ่จั่งซี้เนาะ ก็ยากอยู่ใด
โดย
อืม
เบา
คือว่าทางเพิ่นมานี่สวยเติบเนาะอีหล่ะ
เชียงทองก็ได้เห็นก่อน
โดย
รอบบ่ายบ่
นั่นล่ะเขาเลยอยู่ทงดีอยู่เนาะ
ประมาณบ่าย เพิ่นก็แวะถ่ายอยู่หั้นอยู่นี่แหน่
อยู่ป่านี่เลยล่ะ ใกล้อยู่ลีรอนะ
อืม เพิ่นแวะนี่แวะหั้นเพื่อมาฮอดเจ้าเนาะ
แล้วเชียวน่ะกูก็อยู่ใกล้กันเขา
โดย บางทีเพิ่นก็ขึ้นอยู่ภู
เขาอียังมาผู้เอื้อนน่ะ
โอ้
เอื้อยอยู่คนเดียวได้ล่ะ
โอ้ๆๆ คนที่สิมาอยู่ใกล้เจ้านี้
แล่เบาเชียงทองไปเห็น
โดย
ชื่อหยังได้รู้อยู่บ่
เพิ่นชื่อแม่เฒ่านา หลานเพิ่นชื่อส้มโอกับหลอด
โอ
เห็นเบาปึ๊บเป็น้อามาเลย
น้อยบ่ล่ะ ส่ำเจ้าบ่
ผู้หนึ่งน่ะสิบเอ็ดปี ผู้หนึ่งน่ะ
ไปบ่นะเอื้อยไปอยู่ที่ดินของผู้ชายมอบ
แปดเก้าปีนี่แหละ
อืมถือว่าเป็นน้องเจ้า
ประจำเลย
โดย
ไปบ่วะนะ
อืมเจ้าสิบสามแล้วเนาะ
เดี๋ยวนี้แล้วเนาะ
โดย
เออๆ
คิดจะแล้วเนาะเออไปไปหมอบ
เรียนหนัง หนังสือนี่ก็พอได้อ่านออกเขียนได้อยู่บ่เจ้าก็
เราว่า
ได้อยู่
หมอบมาเรื่อย
อืม ถือว่าบ่ต้องการเรียนแล้ว
โดย
อืม ถ้าว่าเรียนมันสิยากแม่อีกเนาะ
โดย
ไปลำบากอีกเดะ โรงเรียนอยู่ทางใดได้อยู่บ้านอันนี้ล่ะ
เออมันมา
โรงเรียนหม้องซุมเจ้ากายมานี่
อ้าว แม่นซะบ่ อันใหญ่ใหญ่ที่เพิ่นอันน่ะตั้งอ่าเต็นท์ไว้หั้นบ่
โดย บ่ โรงเรียนในหม้องอันนั้นเดะ หม้องมีร้านหั้นเดะ หม้องทางเข้ามาหั้นเดะ
โอ้ ไปทางนั้น
โดย
อืม ก็บ่ไกลปานใด
ป. ป. หนึ่งฮอด ป. ห้า แล้วก็ ม. หนึ่งฮอด ม. เจ็ด เลยเดะ
อืม เจ้าคิดอยากเรียนอยู่บ่ซะ
คิดอยู่แต่บ่มีเงิน
เออ มันก็บ่ได้ใช้เงินหลายเดะอีหล่ะ เจ้าเรียนฮอด
บ่
ป.ใดล่ะ
ป. ห้า
ป. ห้า คือว่าไปต่อเรียน ป. ห้า ต่อ
โดย เพราะว่าเรายังบ่ได้เสัง
อืม อือ ๆ อยากเรียนอยู่เนาะ แต่ว่าคิดว่าอีกหนึ่งก็เราก็เรียนไปก็ถ้าว่าสิส่งตัวเองเรียน
โดย
อ่า พอได้ อ่า อ่านออกเขียนได้นี่ก็ มันก็บ่ได้หนักดอกอีหล่าเอ้ย พู้ไปเรียนวิชาอาชีพพู้
โดย
เงินสิหนักใด เออ
โดย
ถ้าว่าเจ้าอ่านได้เขียนออกก็ถือว่าโอเคแล้วอีหล่าเอ้ย
โดย
อืม แต่คิดอยากเรียนอยู่เนาะ
โดย
ถ้าว่ามีโอกาสคือว่าแหละ
โดย
อืม แต่ละมื้อก็สูบน้ำให้ทางช่างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำบ่อีหล่ะ
บางทีก็หิ้วปูน บางทีก็สูบน้ำ
อืม เจ้าก็หิ้วปูนให้เพิ่นอยู่
โดย หิ้วอยู่
เอ้า เพิ่นเฮ็ดกันจักคนไสล่ะหึ
สอง
สองคน
โดย
เออ เพิ่นใช้หรือว่าเจ้าอยากเฮ็ดช่วยเพิ่น
ให้เฮ็ดช่วยซื่อซื่อ เพิ่นบ่ให้เฮ็ดดอก
อืม อือๆๆ เพิ่นย้านมันหนักเนาะ
โดย
อืม ของหนักคือว่าแหละ สู้สู้เดี๋ยวก็แล้ว เดี๋ยวก็ใช้ห้องน้ำได้แหละ ปกติเข้าทางใดไสล่ะ ไปทางใด ป่าคือบ่ค่อยมี โอ้โห พู้ โอ้ ทางหลังพู้นเนาะ ยังมืดอยู่ กลางคืนเดะซะ บ่มี
บ่ได้สูบปวดกลางคืน
โอ้ ดีดีดี ถ้าปวดกลางคืนลำบากแน่เนาะล่ะเนาะ
โดย
อืม โดย พ่อเจ้าเป็นคนบ้านใดอีหล่ะ
หลักสี่
หลักสี่ คืออยู่สะหวันนะเขตนี้
โดย
โอ๊ย อยู่ใกล้ๆนี่เองซั้นน่ะ
มันก็บ่ได้ใกล้เดะ
หึ
บ่ได้ใกล้
ไกลเติบบ่
ไกลเติบแหล้ว
เออ อายุเพิ่นจักปีแล้วอีหล่ะ
บ่รู้
เอ้า อั่นพ่อเจ้าจากไปนี่เจ้ายังเห็นอยู่บ่ล่ะ
เห็นประมาณเราสิบปีหรือว่าแปดเก้าปีนี่แหละ
อืม แล้วเพิ่นหลังจากที่เลิกรากับแม่แล้วก็บ่ได้มาเยี่ยมเจ้าเลยบ่
มาเยี่ยมแต่เลามากวนแม่เรา
อ้าว กวนแบบใดอีหล่ะ
เห็นเลามาเลาก็โวยวายใส่
อืม อ่า โวยวายแบบใด เพราะว่าแม่เจ้าก็ได้เลิกรากันแล้วเดะ
เราก็บ่รู้คือกัน
อืม แบบเลาหวงบ่
จัก
โอ
เมื่อ้วานนี้เพิ่นก็มา
อ้าว ติ
โดย
มาฮอดบ้านพี้
โดย
อ้าว เพิ่นคือรู้ว่าเจ้าอยู่นี่อีหล่ะ
บ่จัก
สงสัยเบิ่งนำเพจนำ LINE บ่
แม่นล่ะมั้ง เบิ่งนำหมู่นำช่องมั้ง
อืม ในช่อง YouTube เนาะ
โดย
เออ แล้วเจ้าได้สะบ่ได้รู้สึกแบบคิดฮอดเพิ่นบ่ล่ะอีหล่ะ อืม ธรรมดา
โดย
เออ อ้าว เพิ่นมาเดะสะ เพิ่นเอาหยังมาต้อนมาฝาก
บ่ มีแต่มาจ่มมาด่า
มาจมมาลา
<chuckles>
โอ้ นึกว่าเอาเงินเอาคำมาให้อ้าอีหล่า
ไผมาจุ่มนี่ล่ะ
พ่อเพิ่นบ่ทาย
พ่อเก่า
พ่อเจ้าแท้นี่บ่
พ่อเจ้าแท้ๆแหละ
โดย
พ่อแท้ๆนี่เลย
โดย
คนอันอยู่ไสล่ะพ่อเจ้าแท้ๆหลักสี่
หลักสี่ โดย
สะหวันนะเขต
อ๋อ คนลาวเรานี่บ่
บ้านเพิ่นอยู่ทางซำเหนือ
อ๋อที่แม่เจ้าว่าอันแมวนั่นบ่
อื ม
โดย
แม่
แต่มาอยู่นี่สิบ่อีหล่ะ
สาวนวลเด้
โดย
เพิ่นเป็นลูกครึ่งเดะนี่
โอ้ ครึ่งแม้ว
แม่นครึ่งแม้ว
เว้าเป็นอยู่บ่ซั้นล่ะภาษาแม้ว
บ่เป็น
อือ
<laughs> ก็คล้ายๆคืออยู่เนาะ
แสดงน้องเพิ่นนี่เนาะ แม่นปากปากน้องเพิ่นก็เป็น
หน้าตาเพิ่น
ฮ้องเพิ่นปากหยัง ปากหยังสาวนวลปากกระจิบเนาะ
ปากกระจิบกระจับบ่เออ
แม่น
งามเนาะ
ผู้ดังนี่ใหญ่มาก็โล่งเดะเนาะนี่
แม่นแม่นบ่ต้องเสริมเด้ออีหล่าเด้อ
ถือว่างาม งามแต่น้อยแล้วเดะนี่
<laughs>
<chuckles>
อ่า นี่แหละเพิ่นเว้าอยู่คนงามบ่ต้องแต่งก็งาม
แม่น
ธรรมชาติเด้ รูปร่างหน้าตางามเดะ ถือว่าบ่แต่งก็งามเนาะอีหล่ะ
โดย
โอ้ย มาเห็นน้องเพิ่นบ่าวถาข้อยลืมถาม เป็นหยังอีหล่าคือบ่เจาะหู ย้านเจ็บ
โอ๊ย
อืม
โดย บ่อยากใส่ต่างบ่
ปีใส่ต่างงามอยากใส่อยู่
อยากใช้อยู่ อยาก
แต่บ่กล้า บ่กล้าเจาะ
โดย
หูน้องก็โต้นโต้น <laughs>
โดย สะ อันนั้นนะอีหล่าให้เวียด จ้างเวียดอันนั้น อันนั้นเพิ่นยิงเอาตับเขานะ
อีแม่บ่พาไป
<chuckles>
ให้เอื้อยแทงให้ก็ได้ เอาบ่ หึ กล้าอยู่บ่ล่ะ
เจ็บ อื้อ ย้านเจ็บ
อาจจะเจ็บ <chuckles>
อ้าว แดกเอาอวดคาเดียว <laughs>
ต้องกล้านะต้องใจกล้าแบบเอาเข็มแทงปึ๊บอืม
เอ อ แม่นกั้นเอาอีหล่ะคาเดียวหนึ่ง บุดคาเดียว แล้วก็แล้ว ใส่ขี้มีดแล้วบ่ต้องต้องมัน
แต่ แต่มันสิไข้แต่มื้อทำอิฐเนาะ
ต้องเอามาสูตรข้อยนี่สิคิดว่าเอาเหล็กมาแล้วฝนให้มันแหลม
สำนวนสองสามมื้อ ไข้
แล้วก็แลกแล้วก็ปะเลย
อื
มันสั้นๆพอดีหูหั้นนะบ่ท่า
ม โดย โดย
อืมก็งามเดะ
แม่น
ใหญ่แล้วยังบ่ได้เจาะหูเนาะอีหล่ะเนาะ อา คือเพิ่นเว้าหั้นแหละโบราณโบราณเพิ่นว่าผู้หญิงบ่เจาะหูหูเว้าว่ะ ต้องใส่ต่างหูจึงหนักว่ะ <laughs>
<chuckles> ให้หูหนักบ่ซั่นเนาะ
แม่นผู้ชายน่ะหูหนักแล้วผู้ชายน่ะเพิ่นก็เลยบ่อยากเจาะเพิ่นเว้าเพิ่นเว้าเนาะอ่าอาจสิแม่นพี่พี่น้องเอ้ยเจาะไปเจาะอันเขายิงให้ก็ง่ายอยู่อีหล่ะอืมมันๆยิงตับเอ้อคราวเดียวบ่เจ็บอ่ะจั่งใดทางเราบ่ท่าสิได้อำลาพาจากปะอีหล่าเด้บัดนี้เนาะอีหล่าเนาะ
โดยเนาะ โดย สิได้กลับปะทางน้องมันเด้อล่ะเด้อ
แม่นมื้อนี้ก็คือมาเยี่ยมมายาม
แม่น เจ้าบ่เคยมาจักเทื่อบ่สาวนวล
มาดิ้นนำ ก็มานำสาวมุกเพิ่นเทื่อหนึ่งมื้อนั้นก็ข้อยก็บ่รู้
อืมข้อยก็ สองเทื่อนี้ข้อยก็
อื
หาก็มาสองเทื่อนี้คือ
มโดยโดยโดยจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เด้ออีหล่าเด้อสู้ๆเด้อข่าวดีเข้ามาเริ่มก่อได้ได้นี่เนาะ
โดย เริ่มมีเรือนมีชานแล้วนี่เนาะ
เริ่มมีข่าวดีเข้ามาแล้วแม่น
โดย
อ่ะจั่งใดก็ดีมกดีใจนำอีหล่าเอ้ยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี
อ้อ สำบายด
โดยสบายดี
ีโดย
โดยพ่อแม่พี่น้องก็สิประมาณนี้ล่ะเนาะทางสาวนวลก็เป็นทางผ่านพ่อแม่พี่น้องชาวนวลก็มาครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ถือว่าครั้งที่สองพ่อแม่พี่น้องที่มาเยี่ยมมายามทางน้องเพิ่นเนาะจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจและก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะถ้าว่าฮักแพงน้องปูปลาเพิ่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์ให้เช่นกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเพื่อมีผู้ใหญ่ใจบุญช่วยชูอุปถัมภ์เพิ่มเติมเข้ามาอีกเนาะโดยอ่ะตอนนี้ก็ได้ยินข่าวดีจากน้องมาแล้วพ่อพี่น้องทางเฮาก็ดีมกดีใจนำน้องเพิ่นได้ได้พ่อพี่น้องเอ้ยทางเพิ่นก็สิได้เรือนได้ชานเป็นของตัวเองเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้พ่อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อพี่น้องเนาะโดยก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดี